อะไรทำให้พื้นที่ที่เราคิดว่ามันแห้งแล้งเนี่ยคนเข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่เราก็พบว่าตัวจริงๆแล้วก็คือ เขา ถลุงเหล็ก นะครับเทคโนโลยีมาจากไหนยังยังตอบไม่ได้ทุกวันนี้นะครับว่าเขาไปรู้เทคโนโลยีมาจากไหนแล้วเข้าไปอยู่ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้แล้วก็ไปถลุงเหล็กกันเป็นล่ำเป็นสันแล้วเวลาว่างจากถลุงเหล็กเขาไปพบว่า เกลือมันโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการผลิตเกลือนะครับแต่ว่าคนเราต้องบริโภคข้าวต้องกินข้าวก็ปลูกข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจหลักอยู่แล้วครับ การสร้างคูน้ำล้อมรอบเนี่ยมันเป็นเหตุผลสำคัญเหตุผลสองเหตุผลนะครับเหตุผลหนึ่งก็คือกักน้ำเอาไว้ใช้นะครับเหตุผลที่สองก็คือ ป้องกันสัตว์ร้ายเพราะในอดีต มันเป็นป่าแต่ยกเว้นบางที่นะครับมันไม่ได้ขุดคูน้ำ แต่เขาทำคันดิน
วัฒนธรรมทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองยุคหลักๆก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์แล้วก็แบ่งชั้นวัฒนธรรมย่อยออกมาได้ห้าชั้นวัฒนธรรม ชั้นวัฒนธรรมที่เก่าที่สุดเนี่ยจะมีอายุอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย ปีมาแล้วถัดขึ้นมาเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี ยุคนี้เราก็จะเจอ การอยู่อาศัยเนี่ย หลักฐานโบราณวัตถุการอยู่อาศัยร่วมด้วยในชั้นวัฒนธรรมเช่นพวกเศษแผ่นดินเผาบ้างเศษ ชิ้นส่วนโลหะบ้างแล้วก็ลักษณะของภาชนะดินเผาที่ใช้ฝังศพในยุคนี้เนี่ยก็จะมีความที่ความหลากหลายมากขึ้นอย่างเช่นภาชนะดินเผาที่ เรียกกันว่าแคปซูล